สำหรับลูกค้าหลายๆคนชอบถามกันเข้ามานะคะ ว่าใช้กี่ขวดถึงจะเห็นผลนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ว่าสำหรับเซวาแอมพูโสมดำเนี่ยนะคะ ก็การเห็นผลเนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนด้วยว่ามีฝ้ากระสะสมเนี่ยนานแค่ไหนแล้วผิวแข็งแรงผิวอ่อนแอแค่ไหนนะคะบางคนบอกว่าใช้แค่อาทิตย์เดียวก็ดีขึ้นบางคนบอกว่าใช้ได้สิบวันดีขึ้นบางคนบอกต้องใช้หมดขวดอย่างนี้แรกก็มีบางคนบอกว่าโอ้โหเป็นมาทั้งชีวิตเลยหายี่ห้ออะไรใช้มาทั้งชีวิตไม่หายแต่เจอเซวาแอมพูโสมดำนี้สามารถใช้หายแต่ใช้สองขวดอย่างนี้เป็นต้นนะคะวิธีการใช้นะคะเราก็บีบมานะคะแล้วเราก็หยดหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะอ่ะทาไปก่อนนะคะคุณผู้ชมคะทั่วทั่วหน้าเลยแบบนี้นะคะทั่วทั่วหน้าเลยอ่ะแล้วตรงไหนนะคะที่มีฝ้ากระนะคะรอยดำรอยแดงจากสิวหรือจุดไหนที่เป็นสิวจุดที่เป็นสิวก็คือจุดที่ผิวไม่แข็งแรงนั่นเองนี่นี่หยอดซ้ำไปเลยค่ะหยอดซ้ำไปเลยนี่หนิงก็มีนี่ไม่ได้ว่าผิวดีกว่าคนอื่นนะคะยังไงก็ต้องใช้ตัวช่วยดีๆค่ะผิวพวกเราก็เหมือนกันเนี่ยแหละค่ะแต่อยู่ที่ว่าเราจะใช้ตัวไหนมารักษานะคะให้มันดีขึ้นนะคะตรงไหนที่เป็นเยอะก็แตะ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 ตรงนั้นไปเลยอ้อทาหน้าแล้วอย่าลืมทาคอด้วยอย่าเสียดายค่ะบีบมาหนึ่งจุ๊บค่ะทาคอด้วยนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวหน้าเราจะกระจ่างใสแต่คอเราจะดำแล้วคอก็จะเหี่ยวนะคะคุณผู้ชม ทาหน้าและทาคอด้วยนี่ถ้าไม่เกรงใจนะคะหนิงทาไปถึง ช่วงนี้ข้างบนทาหมดเลยค่ะ